ดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องแมลงแตงโมนะคะ ทุกคนหลังจากที่หายไปประมาณ สองสาม วันนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ แตงโมกลับมาแล้วนะคะ กลับมาใหม่ใช้ไลกว่าเดิมนะคะ ทุกคนวันนี้แตงโมอยู่กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แซด คันนี้นะคะ เป็นกระบะยกสูง สี่ ประตู Highlander ตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยๆ งามๆแบบนี้สีดำๆแบบนี้นะคะดำแบบเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นปี สิบแปด นะ ดอกเบี้ยคันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้เนาะสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเลขไมล์หลักหมื่นนะคะ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน ทุกคนโอ้โห น้อยมากทุกคนอยากจะบอกเลขไมล์หลักหมื่นนะคะ สวยๆงามๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะคันนี้นะคะ ทุกคนได้ปี สิบแปด อย่างที่บอกนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตรงกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ตัดมาเป็นป้ายโลโก้ Isuzu เป็นสีอ่าสีอะไรอ่ะ เป็นวัสดุโครเมียมสีเงินโครเมียมเลยนะคะ ทุกคน และก็ไฟหน้ารถนะคะ ไฟหน้ารถเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ หลอดลูกแก้วกลมๆสองอันแบบมาคู่กันแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ไม่มีรถของเรานะคะรับประกันโครงสร้างเนาะไม่มีตัดต่อตัวรถนะคะกอไม้นะคะ กัดสีนะคะรับประกันโครงสร้างอะไรนะคะ ก็คือถ้าใครตรวจเจอนะคะ ทุกคนไปอ่าไปตรวจที่ศูนย์ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ใครตรวจเจอนะคะนำรถมาคืนบริษัทเพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะ เราคืนเงินเต็มจำนวนเนาะว่ารถของเรานะคะ การันตีรับประกันเลยนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนเราการันตีเรากล้ารับประกันได้เลยนะคะ บริษัทของเราเปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เนาะอ่ะทุกคนดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงแบบรอยเส้นตรงนะคะ ทุกคนรอยเส้นตรงยังตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยลักยงลักยิ้มอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ส่วนล้อนะคะ ทุกคนจะได้มาเป็นล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะทุกคนใครได้ไปก็คุ้มนะคะสำหรับคันนี้เนาะโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยระวงขอบลงขอบล้อนะคะรถคันนี้เป็นขอบล้อ สิบเจ็ด นะคะ ทุกคนอาจจะให้ทุกคนมาดูโช้คกันบ้างนะคะโช้คเป็นโช้คแท้โช้คเดิมจากโรงงานนะ ยังมีรอยแต้มจุดแต้มสีมาอยู่เลยนะคะน็อตแบบโอ้โหยังเดิมๆเลยนะคะน็อตตัวเดิมนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะเป็นแบบตรงตรงเส้นตรงจะแบบสีขีดแบบตรงๆเลยนะคะ รอยตะเข็บนะคะ จะแบบรอยเท่ากันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีป้ายโลโก้เป็น Highlander นะคะ ทุกคน ส่วนกระจกนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวให้มาให้นะคะ ตรงด้านข้างกระจกตรงนี้เนาะส่วนสีดำอันนี้เป็นสีดำเงาๆนะคะ ตัดกับสีดำด้านตรงนี้เลยนะคะสำหรับกระจกนะคะ ทุกคน และก็นะคะตรงนี้นะคะเป็นอ่าหนึ่งขีดนะคะ มีวัสดุมันมันมันไม่ใช่วัสดุโครเมียมนะทุกคนตรงนี้ก็คือมันเป็นอ่าที่เหยียบขึ้นอ่ารถนะคะ ทุกคน และก็ที่เหยียบขึ้นรถตรงนี้นะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะคะ ส่วนด้ามจับนะคะ ด้ามจับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ก็จะมีร่องรอยแบบการใช้งานแบบเล็กน้อยนะคะ ทุกคน แต่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าใครไม่อยากได้เอาออกให้ได้นะคะ ทุกคนตรงนี้แบบร่องรอยแบบเยอะอย่างเงี้ยเอาออกให้ได้นะคะ ส่วนกระจกนะคะเป็นกระจกแท้กระจกเดิมจากโรงงาน Isuzu เลยนะคะ ดูยังไงนะคะ ยังมี อ่าป้ายอีซูซุแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนดูให้เป็นนะคะ ดูรถมือสองเนาะว่ามันเป็นรถแท้รถเดิมนะคะ ต้องดูพวกกระจงกระจกดูทุกจงทุกจุดเลยนะคะ โอ้โห ทุกคนด้านในเปิดมานึกว่าเป็น Fortuner ทุกคน โคตรสวยเลยคันนี้นะคะ ตกแต่งมันด้วยเป็นสีเบจตัดกับสีดำแบบนี้เลยสวยๆนะคะ ทุกคนตรงที่ด้านข้างนะ ด้านข้างจะปรับอัตโนมัติหนึ่งอันนะคะ แล้วมีปุ่มระบบเซ็นทรัลล็อกตรงนี้นะคะ แล้วก็ล็อกกระจกเปิดกระจกตรงนี้เลยนะคะ โอ้โหตรงนี้เป็นเป็นหนังนะคะ ทุกคนตรงนี้เป็นหนังเนาะแบบแต่งแบบสีสันสวยงามแบบนี้นะคะ ทุกคนตรงนี้อย่างที่บอกว่าที่เหยียบขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นเขียนว่า Isuzu D-Max แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมพรม สาม ดี นะทุกคน คันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ ส่วนเบาะนะคะเบาะโอ้โห เป็นเบาะผ้าเต็มๆแบบนี้นะคะ ทุกคนโอ้โห ไม่มีชงไม่มีช้ำเลยนะคะ ส่วน ตรงอ่าพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ทุกคนรับโทรศัพท์ได้เล่นอะไรเครื่องเสียงตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ แถมพิเศษสุดๆ คันนี้ได้มาพร้อมจอ Android แล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปตรงไปติดเพิ่มอะไรเลยนะคะสำหรับคันนี้สวยๆมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซื้อรถกระบะยังไงเหมือนได้เหมือนเหมือนได้ รถเก๋งนะคะ ทุกคนกระบะสี่ประตูนะคะ คุ้มมากๆเลยส่วนราคานะคะ อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนโอ้โห ไปมือหนึ่งนี่ไม่ได้นะ แต่คันนี้แบบ น้องป้ายแดงเลยนะคะ ทุกคนโอ้โหไมล์น้อยมากนะคะ และก็ตรงนี้นะคะน็อตนะคะน็อตข้างประตูนะคะ ยังเป็นน็อตแท้น็อตเดิมจากโรงงานมานะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะรถของเราเนาะประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ เช็คได้ที่ศูนย์ทั่วประเทศไทยนะคะ อ่าด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้ที่วางแขนนะคะ เอาออกมาได้นะคะ ทุกคนนี่เลย ออกเก็บได้ปกติเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนโอ้โห มีที่นั่งแบบโอ้โหกว้างๆแบบนี้เลยนะคะร่องรอยด้านในนะคะ ไม่มีร่องรอยการจงการเจิมใดๆทั้งสิ้นมาเลยนะคะ คือแบบเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ ทุกคนด้านหลังนะคะ แถมใส่อันนี้มาให้ด้วยนะคะ อันนี้เซลไม่แน่ใจเนาะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทุกคนใครรู้นะคะ ช่วยคอมเมนต์ให้ทีนะคะ ว่าตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทุกคนอันนี้เซลขออภัยนะคะ ไม่รู้จริง ๆนะคะ ทุกคนล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้นะคะ โอ้โห ทุกคนดูช่วงล่างนะคะ ทุกคนช่วงล่างยังใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ช่วงล่างโอ้โหนี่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 ให้ดูเลยนะคะ นี่คือเป็นรอยโครงรอยโคลนนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ เพราะว่ารถเราเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ทุกคนนำเข้ามาใหม่แตงโมก็มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะคะ ที่เหยียบขึ้นด้านหลังนะคะ ทุกคนที่เหยียบขึ้นด้านหลังเป็นสีดำนะคะเป็นสีดำด้านเลยสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดกับสีเงินโครเมียมแบบนี้มานะคะ ทุกคน ด้านหลังนะคะ ทุกคน ร่องรอยการขีดข่วนแทบจะไม่มีเลยนะคะ ส่วน liner ด้านหลังนะคะ ทุกคนแต่ก็จะมีรอยอ่าฝุ่นบ้างนะคะ ทุกคนเพราะว่ารถไม่มีการแบบได้ใช้งานมานะ ทุกคนยังมีรอยฟงรอยฝุ่นมาอยู่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือไม่มีแบบโอ้โหร่องรอยการแบบว่าบุ๋มบิ๋มอะไรเลยนะคะรักยงรักยิ้มไม่มีนะคะสำหรับคันนี้เนาะสวยๆแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวแตงโมจะพาทุกคนไปดูด้านหน้าของรถคันนี้กันบ้างนะคะ ด้านหน้าคันนี้เนาะเออคันนี้นะคะ มันมีแบบกระจกมาให้ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแตงโมจะพาไปดูด้านหน้านะคะ ทุกคนว่าด้านหน้าเป็นยังไงนะคะ มาค่ะทุกคนมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ทุกคนห้องเครื่องเป็นเครื่อง D ดี ดี ไอ นะคะ ทุกคน ดี บี ไอ นะคะ เป็นเครื่องแท้เครื่องเดิมจากโรงงานมานะคะ ทุกคนยังมีรอยแต้มจุดแต้มสีของโรงงานมาอยู่เลยนะคะน็อตเดิมน็อตแท้จากโรงงานนะคะรอยไม่อัพคมๆกลมๆแบบนี้นะคะน็อตไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะรอยแต้มจุดแต้มสีนะคะบ่งบอกว่าเป็นรถแท้รถเดิมจากโรงงานมานะ ทุกคนและอีกอย่างนะคะ เวลาดู Isuzu นะคะ ดูบัตรประจำตัวประชาชนของเขาเลยนะคะบัตรประจำตัวประชาชนรถนะคะ เรียกแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนคลำดูนะคะ เห็นหมุดสองตัวนี้ไหมทุกคนด้านหนึ่งมันจะอ่าแต้มจุดแต้มสีมานะคะ อีกด้านหนึ่งมันจะเป็นหมุดที่ไม่ได้แต้มสีมา แต่ว่าให้ทุกคนแบบเอามือล้วงเข้าไปดูนะคะ ว่ามันเป็นหมุดสั้นหรือหมุดยาวนะคะ ถ้าเป็นหมุดสั้นนะคะ แสดงว่าเป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานนะคะ แต่ถ้าเป็นหมุดยาวแสดงว่ากันชนหน้าคันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะคะ ส่วนคันนี้นะคะยังเป็นหมุดสั้นนะคะ ทุกคนกันชนหน้าไม่เคยเปลี่ยนมานะ ทุกคนคันนี้แบบสวยๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหากระบะไว้ใช้งานนะคะ ต้องคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะมาสรุปกันให้อีกทีนะคะ รถคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ Z คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ปีใหม่ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า นะคะ คันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และก็นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน โอ้โห เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ทุกทุกอาชีพสามารถออกรถได้นะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้าหาแตงโมได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า แปด ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ค่ะ